เนี่ย
ศาลหลักเมืองเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะวันนี้เราจะมีพิธีบวงสรวงนะคะน้องกิ้ม
โอ้ โอ้โหไม่ได้มาศาลหลักเมืองประมาณ10
ค่ะ
กว่าปีแล้วเจ๊เนี่ย
อ๋อเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีพิธีบวงสรวง
อยากรู้แล้ววันนี้เอาของอะไรมาบวงสรวงบ้างเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญส่วนหนึ่งก็คือเราต้องทำจากใจก่อนเนาะที่พี่บอกใช่ไหม
ใช่ใช่
หลังจากใจเสร็จก็ต้องมีการให้นะครับผมเราก็วันนี้ได้มาเตรียมโต๊ะไว้ใหญ่มากเดี๋ยวพี่แคนดี้จะไปดูว่าความอลังการของพี่แคนดี้ปกติเล็กๆไม่เป็นพี่แคนดี้อาจจะต้องใหญ่ๆนะจ๊ะทุกอย่างใหญ่หมดยกเว้นตัวจ้ะ
ใหญ่อย่างเดียว
ก่อนที่เราจะก่อร่างสร้างเมือง สิ่งหนึ่งที่คนไทยยึดถือคือต้องลงหลักปักฐาน เพราะฉะนั้นจึงต้องมีการลงหลักลงเสาของเมือง
อ๋อโอเค ครับ
เราเชิญใครเราเชิญบูรพกษัตราธิราชทุกๆพระองค์ นี่คือความหมายของพระหลักเมือง
อ๋อโอเค
เพราะฉะนั้นเปรียบเสมือนเสาหลักของประเทศชาติ พระเสื้อเมืองบางคนสงสัยพระเสื้อเมืองเป็นใครเป็นการแสดงสิ่งสมมุติขึ้นมาแทนเป็นเชิงสัญลักษณ์
อ๋อ
เสื้อเนี่ยแปลว่าใส่ใส่ทำไมใส่เพื่อปกป้อง
โอเค
เพราะฉะนั้นพระเสื้อเมืองเปรียบเสมือนอำนาจอธิปไตยครับ
ครับ อ๋อ
ที่ในการปกปักรักษา
โอเค
ให้ประเทศไทยเนี่ยป้องกันจากผู้รุกราน
มีพลังของพระเสื้อเมือง
พระทรงเมืองทรงแปลว่าอยู่ทรงแปลว่าใช้
ครับ ครับ
ก็เปรียบเสมือนข้าราชการต่างๆที่ขับเคลื่อนกิจการภายในประเทศ
อ๋อ โอเค
เพราะฉะนั้นพระหลักเมืองพระเสื้อเมืองพระทรงเมือง
ครับเสื้อเมืองพระทรงเมืองโอเค
จึงเป็นสื่อสัญลักษณ์ความเป็นชาติ
ครับ
เพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาของว่าคนจะมาสักการะมาทำไม
อ๋อครับผม
ไม่ใช่ว่ามาขอตะพึดตะพือครับแต่จงมาที่จะแสดงความนอบน้อมความสำนึกคุณในแผ่นดินถิ่นเกิดเราก็มาขอพระบารมีจากพระหลักเมืองพระซื่อเมืองพระทรงเมืองเนี่ยให้เราทำธุรกิจการงานการค้าอย่างราบรื่น
อืม อืม ครับ อืม ครับ
ได้รับความนิยมชมชอบ
และปกติเนี่ยถ้าเรามาบูชาณที่นี่นะครับผมส่วนมากผู้ที่มาบูชาเขาขอเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับที่สำเร็จโดยส่วนใหญ่ที่พระอาจารย์
ครับ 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 ส่วนใหญ่ผมแนะนำว่า ขอสิ่งแรกที่ควรขอคืออย่าขอในสิ่งที่พระผู้เป็นเจ้าให้ไม่ได้
ครับ
แนะนำที่ดีที่สุดครับคือขอโอกาส
ขอโอกาส
เมื่อเรามีโอกาสพระผู้เป็นเจ้าให้โอกาสเราจะใช้ความสามารถของตัวเองพิสูจน์ทราบว่าเราทำได้ดีจริงไหมคำว่าโอกาสเป็นสิ่งที่จะทำให้เรานั้นก้าวต่อไปได้ได้ดีกว่าการขอในสิ่งที่ท่านให้ไม่ได้
ครับ ครับเดี๋ยวเราสองคนนะครับก็มาทำพิธีมูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับบวงสรวงเรียบร้อยเราจะนำพานพุ่มไปถวาย
สักการะกัน
กำลังเดินลัดเลาะเข้าสู่วัดพระแก้วนะครับ ตอนนี้เป็นไงบ้างครับวันนี้มาแล้วแบบโห exclusive มากไม่มีใครเลยนอกจากพวกเรานี่แหละ เรากำลังจะเข้าสู่จุดคัดกรองของวัดพระแก้วนะครับ เราต้องมีการใส่หน้ากากการโควิด ไม่ใช่ไม่ไว้ใจตัวเองนะ แต่ไม่ไว้ใจคนอื่น
อยู่ในเขต
พระราชฐานแล้วนะจ๊ะวัดพระแก้วนะจ๊ะ
วัด พระศรีรัตนศาสดาราม
ใช่หรือวัดพระแก้วนะจ๊ะเรียกสั้นๆแล้วเดี๋ยวเราเดินไปดูว่าระหว่างทางเข้าไปนมัสการพระแก้วมรกตเนี่ยจะมีคาเฟ่ด้วย
วัดพระแก้ว
หลังจากที่เราเข้ามาวัดพระแก้ววันนี้เราก็เข้ามาถึงประตูชั้นในแล้วนะพี่
โอเคเราอยู่หน้าปราสาทพระเทพบิดร
นะครับพระเทพบิดรเนี่ยปกติเขาเอาไว้ทำพิธีทางเกี่ยวกับกษัตริย์เนาะเกี่ยวกับทางหลวงเนาะนั่นเนี่ยเราก็ไม่สามารถเข้าไปได้นะครับวันนี้ก็คงถ่ายได้แค่ตรงบันไดเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราเดินรอบอุโบสถแล้วมีอะไรที่น่าสนใจและจุดไหนที่เราต้องไปไหว้เป็นจุดหลักๆนะครับว่าตอนนี้เราอยู่ด้านหลัง
หลวง อ่า
เราต้องไปไหว้ด้านหน้าแล้วเดี๋ยวเข้าอุโบสถดูว่า
เดี๋ยวเราไปกัน
เราจะเข้าไปถึงจุดไหนได้บ้างนะครับแต่คิดวันนี้เราต้องได้สิ่งดีๆกลับไปเพราะเราจะเป็นสายมู
มู
พาชิม
เตรียม
อันนี้เป็นสายมูอีกหนึ่งคนนะครับผม
อ่า
ที่พามามู
ธูปเทียนพระราชทานใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับพระราชทานมาอันนี้เราต้องมานมัสการนะครับเราสามารถที่จะจุดธูปด้านนอกได้เท่านั้นนะครับแต่สามารถนำดอกไม้เข้าไปถวายในพระอุโบสถได้ตรงด้านหน้าที่เราไหว้เนี่ยเราจะมองเข้ามาในอุโบสถนะครับก็จะเห็นพระแก้วมรกตประดิษฐานอยู่ด้านหน้าเราเลย ตอนนี้เราถึงหน้าพระอุโบสถ วัดพระแก้วแล้วข้างด้านในประดิษฐานด้วย
พระแก้วมรกต
นะครับซึ่ง
องค์จริง
ใช่ซึ่งปกติเราเข้าได้ไม่ถึงนะครับเนื่องจากว่าประชาชนมาเยอะมากแต่วันนี้เรามีโอกาสได้เข้าไปถึงครับแล้วก็เตรียมอธิษฐานจิตอย่างดีนะครับเพราะทุกอย่างมันอยู่ที่จิตเลยคำพูดตามหลัง
อืม
แล้วเราก็กลับปฏิบัติแต่ขอแล้วอย่าลืมขอระยะเวลาด้วยนะจ๊ะ
จ้า
ไม่งั้นหลักการว่าขอไปเนี่ยปีหน้าถึงจะได้ต้องขอปีนี้นะจ๊ะ
ค่ะ ขอแบบ
รวยปีนี้ดังปีนี้
ตั้งจิตอธิษฐานแม่นๆแล้วก็ขอเลยค่ะ
ใช่ ใช่
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับพี่ประติมากรรมในวัดเนาะ
โอ้สวย
เราจะเห็นว่าความวิจิตรบรรจงของคนไทยเนี่ย
อืม
แม้กระทั่งรายละเอียดของการลงรักสวยมากเห็นไหม
อืม
มันก็จะเป็นความสมบูรณ์อีกแบบหนึ่งนะทางจิตใจนั้นเราเห็นได้ชัดเนาะ
โอเค นี่เรากำลังจะออกจาก
วัดและ
เขตส่วนที่เราไปสักการะมา
ก็เดี๋ยวเราจะไปทำอะไรต่อครับภารกิจต่อไป
เราก็ มูเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่
อืม
เดี๋ยวพี่แคนดี้จะพาชิมนะจ๊ะ
ก็ มาชิมนะคะ
อันนี้เป็นร้านที่คิดว่าคงอยู่ในวัยของพี่แคนดี้พอดีนะจ๊ะ
ตำนานจ้าเป็นร้านในตำนานค่ะก็
<laughs> อยู่ในตำนาน แล้วเดี๋ยวตามกันไปชิมดูครับเป็นยังไงบ้าง
มูพาชิม
ไปกับมูพาชิมครับ episode แรก รถหาที่จอดรถยากนะจ๊ะวันนี้เราก็
อ่า
มีโอกาสได้รับใช้
อ่าตุ๊กตุ๊กแล้วกำลังจะไปมูมาชิมที่
ตุ๊กตุ๊ก ใช่เราจะไปชิมที่สอนแดงเนาะ
สอนแดง
เหมือนเราเป็นชาวต่างชาติยังไงไม่รู้ตอนนี้
เออ อ่า
ตาเป็นยังไงนะจ๊ะแวบเป็นยังไงจ๊ะเห็นหน้าพี่แคนดี้นี่คือสอนแดงเลยจ้ะบอกให้เลย
โอเค อื ม
ก็มาดูเราก็ยังคงมีเพลงให้ฟังอยู่เหมือนเดิมเนาะ
บรรยากาศก็ยังแบบว่า
ใช่ยังคงเหมือนเดิมเนาะ
รำลึกถึงเดิมๆเนาะ
ใช่ใช่แต่บอกว่ามันสวยขึ้น
ตามวัยตามวัยสวยขึ้น
ยังคงรู้สึกเหมือนตอนเราเด็กๆเหมือนเดิมนะทุกคนเนาะเดี๋ยวมาเดินดูกัน
อ่า ใช่ อุ้ย
อันนี้คือเสานะเสาหลัก
อันนี้คือเสานะคะเสาหลัก เฮ้ยแต่ถ้า
เสาหลัก
ดูตามวัยไง
ไม่เราก็เลยคิดว่าเราเล่นหนังอินเดียจ้ะหลบไปหลบมาแล้วเดี๋ยวก็จะเจอกัน
เออ โอเค
นี่นะครับที่นั่งของเราสองคนนะจ๊ะ
อ่าเดี๋ยวเราก็มาดูอาหารกัน
ดูความหรูหราหมาเห่านะจ๊ะ ใช่6 รูป ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะทานอะไรบ้าง
อ่า เด็ก
แฟนคลับจ้ะ
<laughs> แฟนคลับค่ะแฟน
นี่คืออาหารที่เป็นมิชลินใช่ไหมจ๊ะนี่ของกินเล่นมิชลินทั้งหมดเลย
ใช่ อันนี้ได้รับไม่กินหมดเลยเหรอ
ใช่
ว้ากระทงทอง
มีกรอบกระทงทองได้มิชลินนะครับผมเดี๋ยวจะมาดูว่าเป็นยังไงบ้างอันนี้ดูง่ายๆเลยค่ะยำส้มโอแน่นอนเนาะ
โอ้ย
อันนี้ก็ถั่วพลูกุ้งถั่วพลูนะจ๊ะ
อ่า
ฟองเต้าหู้ยัดไส้หมูก็มิชลินนะจ๊ะอันนั้นเป็นมิชลินด้วยเหรอเนี่ยจะลองมาชิมด้วยเราเป็นลิ้นทองขนาดนี้ว่าจะฟังจะกินมิชลินรู้เรื่องไหมจ๊ะ
ขั้นเทพลิ้นทองนี่
เริ่มเลยจ้ะกินได้เลยจ้ะ
ส้มโอเลยนะคะส้มโอทรงเครื่องยำส้มโอ
ปูผัดขิงอันนี้คุณพี่จำสายมูนะจ๊ะอีกคนหนึ่งบอกว่าอร่อยมาก
อืมนี่พี่กันที่สั่งนะดูน่ากินมาก
มาแล้ว60 กว่าปีเลย
มีข้าวผัด
ร้อนมาก นี่นะจ๊ะเป็นปูผัดพริกเหลืองนะจ๊ะจะดูว่าพี่กิ้มจะกินหมดคำนี้เป็นยังไงบ้างเอายังจ๊ะเริ่มก่อน
อ่า เออ หมดจะอ่ะลุ้นลุ้น อืมอร่อยเผ็ด
ผมเชื่อร้อนสัตว์เลยพี่ไม่เชื่อหรอก
<laughs> เอาควันควัน
อร่อยจ้า
สรุป
จะอร่อยนะปูข้าวสดนะจ๊ะ
สรุปอร่อย
ปูข้าวสดอร่อยนะจ๊ะอันนี้แนะนำนะจ๊ะให้ยกนิ้วให้จ้ะ พี่แคนดี้เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
เอามาเลยจ้านี่พี่กำลังเป็นนางในครัวชุดคุณหลว
นี่คือชุดอะไรจ๊ะเนี่ย มาก็เหมาะกับสมที่เนี่ยบุคลิกผมเนี่ยเป็นไอเนี่ยเป็นคุณหลวงมากนะจ๊ะวันนี้
ง บอกเป็นความลับบอกเป็นความลับพี่แคนดี้เคยอยู่มาก่อน
อะไรนะจ๊ะ แอรินตอนนี้แอรินเปรี้ยมากเลยตอนนี้เฮ้ยดูมีพี่หมีนอนได้ด้วย
น่ารัก
so cute so cute
อันนี้คือขนมชั้น
เขาทำดูน่าทานนะพี่แต่ถ้าชิมดูเนี่ยจะบอกว่ามันไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะแต่ได้กลิ่นของมะม่วงน้ำดอกไม้แบบเต็มๆเลยพี่แล้วเราจะลองชิมขนมชั้นนะจ๊ะว่าขนมชั้นชาววังอร่อยขนาดไหน
เอา ตัดมันไปนะ
เรารู้แล้วที่เนี่ยส่วนมากของเขาจะไม่ค่อยหวาน
นี่
รู้เลยไหมขนมไทยแบบมันกินแล้วมันหนึบๆหน่อยเนาะมีการหอมๆหน่อยลองกินทองหยอดดูนะจ๊ะเป็นยังไงบ้าง
อันนี้ก็น่าจะเป็นขนมลืมกลืนไหมอะ
คล้ายๆลืมคืนพี่
ตะโก้ป่ะ
โน ตรงกลางนี่ก็จะเป็น เห็นไหมลืมกลืนใช่ไหม
ใช่
อันนี้คือวุ้นกะทินะจ๊ะ
อันนี้คือไฮไลท์ ของเขาก็คือ
นกน้อยในกรงทองจ้ะ
แน่แน่แน่ตัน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 นี่หนึ่งนะจ๊ะ
ใช่มะม่วงคิดว่าหาที่อร่อยๆมีเยอะมากพี่อย่าไป่ล่าบนกรงมานะ
นี เราก็ตรงนี้ก่อนนะ ทำพิธีก่อน
มูเตเหรอนะมูเต
<laughs> มูเต
อันนี้เรียกน้องไข่มาด้วย
นี่นะคะเดี๋ยวเพื่อนๆเขามองน้ำลายไหลแบบไหลเยิ้มเลยเนี่ยจำแลงแปลงกายไง
นะน้อง จริงถ้าเรากินในส่วนของข้าวเหนียวเราคิดว่าข้าวเหนียวเป็นเม็ดดีเนาะ ใช่ไหม
อร่อยโดยรวมๆ
ก็อร่อยจ้ะ เพราะนั้นเนี่ยวันนี้ในส่วนของคลิปเราไปมูมาแล้ว
โดยรวมๆ ก็มูพาชิม
ใช่มูไปแล้ว 2ที่นะครับตอนนี้ก็พามาชิมแล้วตั้งแต่ร้านสอนแดงมาถึงร้านเนี้ย
มูมาชิม
ร้านขนมผิงแล้วก็คงจะต้องจบใน episode แรกนะพี่นะตอนนี้เราก็หิวมากแล้วคงต้องนั่งชิมหลังจากกินเสร็จก็คงคิดว่าคงจะนั่งหลับต่อนะครับก็ฝากด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
จ้า ใช่
subscribe ให้พี่กิ้มกับพี่แคนดี้ด้วยนะจ๊ะ
ถูกต้องนะ
episode แรก ใครไม่ไลค์ใครไม่แชร์ใครไม่ subscribe นะครับคนนั้นก็จะไม่รวยนะจะบอกให้
เราก็รักเหมือนเดิมนะนี่รักนะจะบอกให้
จ้า จุ๊บจุ๊บเราจบคลิปกันเถอะจ้า
<laughs>